ค่ะวันนี้ วันอาทิตย์ที่สิบเก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเริ่มเรียนเรื่องฐานพิสดารกันนะคะ หนังสืออยู่ในหน้า ยี่สิบห้า นะคะหนังสือ หนังสืออยู่ในหน้า ยี่สิบห้า ค่ะ มาดูพระคาถากัน คาถาแสดงฐาน โดยพิสดาร เห็นไหมคะ คาถาแสดงฐานโดยพิสดาร สันทิเอกังฉะภวังคัง ดวาวัชนังปัญจาดเยกังดเวโวโชฉะตะทาดเวติ จุตีติปัญจวีสติ อีกรอบหนึ่งนะคะ สันทิเอกังฉะภวังคัง ดวาวัชนังปัญจาดเยกังดเวโวโชฉะตะทาดเวติ จุตีติปัญจ วีสติ คำแปลอยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ เปิดไปคำแปลค่ะ ปฏิสนธิฐานมีหนึ่ง ภวังคภวังคฐานมีหก อาวัชนฐานมีสอง ปัญจวิญญาณฐานมีหนึ่ง สัมปติชนฐานมีหนึ่ง สันตีรณฐานมีหนึ่ง โวทัพพนฐานมีสอง ชวนฐานมีหก ตถารมณฐานมีสอง จุติฐานมีสามรวมทั้งหมดเป็นฐานยี่สิบห้า นะคะฐานยี่สิบห้า มาดูพระคาถาที่ท่านแสดง จำแนกฐานพิสดารนะคะ อีกยี่สิบห้าอย่างนี้โดยวิถีจิต ดูพระบาลีไปก่อนนะคะ สันทิฏฐานังจุพันตรัง ปะอาตะอาชะอาโวอา ตะจุชะจุนตรังพัสสะ ชะฐานังปริดีปเยภวิพชันตรังเยวะ ทุอาฐานังอาสันตรัง วิฐาเนกังวิตินตรัง สังฐาเนกังสังโวนตรัง ตีฐาเนกังทุโวฐานัง ตีชะตีพันตรังตถา โวตะโวภะโวจุนตรัง อาตะอาภะอาจุนตรัง ชะฐานังชะชะภะชะจุนะตรังเยยยังทุตะฐานัง ตะปะชะปะพะปันตรัง จุติฐานังติธามะตัง เป็นยังไงฮะ
ยาก ยาก
เอาไม่ยากหรอกนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน
แต่แล้วตรงนี้มีคำคำแปล
นะ ทีนี้คำแปลอยู่ในหน้าต่อไปค่ะหน้ายี่สิบเจ็ดอ่ะ เห็นไหมฮะ คำแปลในหน้า ยี่สิบเจ็ด นี้เดี๋ยวเราค่อยเรียนทีหลังก่อนที่เราจะเรียนเรื่องของการจำแนกฐานโดยพิสดารนะคะ โดยวิถีจิตจำแนกโดยวิถีจิตเนี่ย เราจะต้องรู้ความเป็นไปเป็นมาก่อน นะเราจะต้องรู้ความเป็นไปเป็นมาก่อนว่า เรื่องของฐานฐานแปลว่าการสถานที่ทำงานของจิต จิตเนี่ย ทุกดวง ไม่มีหน้าที่ไม่มี จิตทุกดวง ไม่มีหน้าที่ไม่มีเพราะเพราะฉะนั้นจิตทุกดวงจะต้องมีหน้าที่ของตนถูกไหมคะ หน้าที่คือกิจนะกิจมีสิบสี่กิจใช่ไหมคะ จิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนี้มี กิจทั้งหมดสิบสี่กิจว่าโดยรวมนะคะ มาดูกิจกันอีกรอบหนึ่ง จิตกลุ่มแรกอกุศลจิตสิบสอง ดูบนกระดานนะคะอกุศลจิตสิบสอง ว่าโดยกิจคือชวนะกิจ นะ อกุศลจิตสิบสองทำหน้าที่หน้าที่ของเขาคือเสพอารมณ์ ชวนะแปลว่าเสพ เสพอารมณ์นะคะอารมณ์ในที่นี้หมายถึงอารมณ์ทั้งหก อารมณ์หกก็คือ รูปารมณ์ สัทธารมณ์ คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์และธรรมารมณ์นี่นะอารมณ์หกนะเพราะฉะนั้นอกุศลจิตสิบสองดวง ที่บอกทำหน้าที่หน้าที่ของเขามีอย่างเดียวคือเสพอารมณ์ แสดงว่าเสพอย่างเดียวนะฮะ อ่าเดี๋ยวเขาจะเสพด้วยความเป็นบาปแบบไหนเสพด้วยความยินดีติดใจที่เรียกว่าตัณหาโลภะใช่ไหมเสพด้วยความไม่ชอบใจไม่พอใจไม่เป็นการประทุษร้ายอารมณ์เรียกว่าเสพแบบโทสะ โทสะเกิดนะ เสพแบบความสงสัย ความสงสัย เสพแบบความสงสัยแล้วมีโมหะครอบงำในนั้น เพราะโมหะมูลจิตดวงที่หนึ่ง มีเหตุหนึ่งเหตุคือโมหะเหตุใช่ไหม แล้ววิจิกิจฉาเนี่ยท่านนำเป็นนำมาพูดเป็น ตัวที่เด่นที่สุดในจิตดวงนี้ใช่ไหมคะวิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งดวงเป็นสภาพที่มีความ สงสัย เห็นไหมวิจิกิจฉานะ เสพอารมณ์โดยความสงสัยมีโมหะครอบงำตลอดเวลา อย่างเงี้ยนะเออแต่ว่ามันมีสภาพธรรมอื่นอยู่ด้วยนะฮะไม่ใช่มีแค่นี้นะ เพราะโมหะมูลจิตดวงที่หนึ่ง มีเจตสิกประกอบอยู่สิบห้าดวง ในสิบห้าดวงเนี่ยมีสภาพธรรมที่สัมปยุตกันเป็นสหชาตะกันในนั้นหนึ่งดวงนั้น ตอนนี้ถ้าพูดถึงว่า คนกำลังมีความสงสัยอยู่ว่าโดยบุคคลนะ กำลังมีความสงสัยในพระรัตนตรัยนี่เป็นความสงสัยแบบพิเศษ แต่ถ้าสงสัยว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านยังไงอย่างเงี้ยนะนี่สงสัยแบบสามัญ นะความสงสัยแบบพิเศษก็มีแบบสามัญก็มีนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเป็นความสงสัยแบบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีจริงไหม อย่างนี้นะเป็นความสงสัยพิเศษแล้วนะพิเศษในที่นี้หมายความว่าเป็นตัวขวางตัวกั้น ในขณะที่เรียนธรรมะอยู่บอกว่าเป็นพระธรรมจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอ่อพระพุทธเจ้ามีจริงไหมเนี่ยทำไมมีพระธรรมอย่างนี้จริงเหรอ นะสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระพุทธเจ้า แล้วในเมื่อสงสัยสองสองอย่างนี้แล้วพระสงฆ์ก็ไม่ต้องพูดถึงสงสัยแน่นอนว่ามีจริงหรือเปล่า คนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและสามารถละกิเลสเป็นถึงขั้นพระอรหันต์มีจริงเหรออย่างเงี้ยนะเขาจะต้องสงสัยที่ว่าสงสัยเพราะ ความไม่รู้เห็นไหมโมหะเจตสิกครอบงำนะเพราะไม่รู้จึงสงสัยเพราะสงสัยจึงไม่รู้แล้วมีสภาพอื่นเข้าไปผสมอีกนะ เออสภาพธรรมอื่นน่ะนอกจากว่าความสงสัยแล้วก็มีโมหะแล้วแล้วก็ยังมีอหิริกะอโนตตัปปะใช่ไหมโมจตุกะเจตสิกสี่มาหมดเลยใช่ไหมคะเป็นสภาพธรรมนะที่เกิดพร้อมกันกับจิตดับพร้อมกันกับจิตนะคะนะโมจตุกะอีกสี่อีกมีวิจิกิจฉาความสงสัยอีกหนึ่ง นะอัญญสมานะเต็มที่เป็น มีแค่สิบ เว้นอธิโมก ปีติฉันทะ นะมันเว้น อัญญาสิบสามใช่ไหมคะเว้นออกสามเว้นอธิโมกปีติฉันทะ เว้นสาม หรืออัญญาสิบมาบวกโมจตุกะอีกสี่สิบสี่นะ วิจิกิจฉาอีกหนึ่งเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นเจตสิกสิบห้าดวงนี้ เขาไปสัมปยุตกับจิต จิตดวงนั้น นะจิตเนี่ยปกติมีสภาพรู้อารมณ์อย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่พอสภาพธรรมทั้งสิบห้า ที่เป็นเรียกว่าเจตสิกนะคะ เข้าไปเกิดพร้อมดับพร้อมใช่ไหมกับจิตดวงนี้นะเรียกว่าเป็นสหชาตะกันเกิดพร้อมกัน แล้วก็สัมปยุตกัน นะ ประกอบกันภายในนะคะทั้งประกอบกันด้วยทั้งเกิดพร้อมกันด้วยดับพร้อมกันด้วยนะ อ่าเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นสหแปลว่าพร้อมนะคะสหแปลว่าพร้อมทีนี้ยกตัวอย่างอย่างนี้ปั๊บเนี่ยกำลังพูดถึงการเสพอารมณ์ใช่ไหมคะ ถ้าตอนนี้นะ ขณะนี้นี่ ขณะนี้นี่มีความรู้สึกว่า ถีนมิทธะครอบอย่างเงี้ยนะ โมหะเข้านะ โมหะเข้าอยู่ใครรู้ว่าโมหะเป็นยังไงตอนนี้เป็นสภาพธรรมที่น่าสังเกตที่สุดนะ <laughs> ถีนมิทธะก็เป็นสภาวะธรรมที่น่าสังเกตที่สุดใช่ไหมคะเป็นสภาพที่น่าสังเกตที่สุดตอนนี้นะสังเกตใส่ใจจะเห็นถีนมิทธะสังเกตใส่ใจจะเห็นโมหะอย่างเงี้ยนะตอนนี้กำลังกำลังมีการเสพอารมณ์ อารมณ์อะไรที่ทำให้ถีนมิทธะเกิดขึ้นมาก็เป็นอุตุก็ได้นะคะอาหารที่กินเข้าไปก็ได้นะคะหรือว่าร่างกายขาดการพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยนะเออมันมีหลายสาเหตุนะทำให้ถีนมิทธะครอบงำนะคะเนี่ยขณะนั้นเป็นการเสพอารมณ์อยู่เสพอะไรหลายอย่างเลยนะแล้วแต่ นะ เอ่อก่อนที่จะง่วงนอนนี่มันมันอารมณ์มากระทบทางร่างกายเย็นๆสบายนะ เอ่อเย็นๆสบายโผฏฐัพพารมณ์ กระทบกับ ประสาทรูป นะประสาทรูปที่เกี่ยวกับกายะประสาทรูป และทำให้ พอมันกระทบบ่อยๆเข้าจิตที่เข้าไปรู้ก็เสพเข้าไปสิใช่ไหม โดยเราไม่รู้หรอกว่าเขาเสพอะ <laughs> เสพมากเข้ามากเข้ากลายเป็นเริ่มละ เอ่อเสื่องซึม ท้อถอยจากอารมณ์ที่เป็นกุศล <laughs> สภาพธรรมเกิดแล้วนะ <laughs> นะคะนี่คือตัวเสพอารมณ์ ว่าโดยอกุศลนะคะอกุศลจิตสิบสองดวงไม่ว่าจะยกดวงไหนขึ้นมานะคะขณะนั้นทำหน้าที่เสพอารมณ์จะเสพรูปาเสพสัทธาเสพคันธาเสพรสาเสพโผฏฐัพพาหรือว่าเสพธรรมา อย่างใดอย่างหนึ่งในหกอย่างนะคะเสพอย่างใดอย่างหนึ่งในหกอย่างก็สลับกันไป อ่าทั้งหกอย่างทีก็ต้องสลับสลับกันไปสลับกันไปโดยการเสพอารมณ์ นะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ อ่า โลภะเกิดทางตาก็ได้ เกิดทางหูก็ได้ใช่ไหมคะเรียกว่าเสพอารมณ์ทางทวารนั้นๆนะคะอืมนะต่อไปไล่จิตลงมา เอาทวิปัญจวิญญาณจิตสิบก่อน ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบนะจักขุวิญญาณจิตสองโสตวิญญาณจิตสองคานะวิญญาณจิตสองชิวหาวิญญาณจิตสองกายะวิญญาณจิตสองเห็นไหมฮะจิตห้าคู่ สิบดวงใช่ไหมคะห้าคู่สิบดวงเรียกว่าทวิเห็นไหมทวิแปลว่าสิบใช่ไหมคะทวิปัญจะแปลว่าห้า อ่าทวิปัญจวิญญาณจิตวิญญาณกับจิตเป็นตัวรู้อารมณ์เหมือนกันใช่ไหมคะ ตัวรู้อารมณ์ที่มีห้าคู่สิบดวงอย่างเงี้ยนะ เนาะเอ่อสิบดวงนี้ทำหน้าที่ต่างกัน จักขุวิญญาณจิตสองมาอาศัยจักขุวัตถุหรือจักขุประสาทเนี่ยเกิดรู้อารมณ์ทางตา นะคะเอ่อจักขุนะจักขุวัตถุจักขุประสาทเนี่ยนะ เกิดจากกรรม กรรมแท้ด้วยนะ เออกรรมแท้ไม่กรรมที่เป็นอดีตกรรมนะก็เรียกว่าอดีตเหตุสร้างไว้ดีแล้วมาชาติใหม่นี้จึงมีตาดี
กรรมเลย
ตาดีนี่ไม่ใช่ไปหาเรื่องนะสอดส่องหาเรื่องไม่ใช่อย่างนั้นนะตาดีหมายว่าตานี่ไม่บอดมาแต่กำเนิด นะตานี่นะเป็นที่อาศัยเกิดของวิญญาณได้ เนี่ยนะตาดีนะหมายถึงพอตาเนี่ยสองข้างเนี่ย แม้นตาบุคคลนั้นจะเหลือข้างเดียวก็ตามนะเขาเห็นได้ก็แสดงว่าตาอีกข้างหนึ่งก็ยังดีนะฮะ ตาก็ยังเห็นอยู่ เห็นดีไม่ดีก็ได้นะตาข้างเดียวนั้นน่ะ <laughs> เอ้าตาเมื่อเห็นแล้วก็เห็นทั้งดีไม่ดีได้ใช่ไหมคะเออช่วงที่เห็นดีไม่ดีนะไม่ใช่ต้องสองตานะตาเดียวเขาก็ตาบอดข้างนึงตาดีข้างนึงเขาก็เห็นดีไม่ดีของเขาได้เหมือนกันนี่เราสองตาดีทั้งสองข้างก็เห็นทั้งดีไม่ดีได้เหมือนกันไม่ใช่ตานี้เห็นดีตานี้เห็นไม่ดีนะแหมสภาวะคนละอย่างเลยนะ <laughs> นะคะ นั่นแหละถึงได้บอกทวิปัญจวิญญาณจิตจิตสิบนี่ คู่ที่หนึ่ง จักขุวิญญาณจิตสองดวงจิตสองดวงนี้ เป็นสภาพที่รู้อารมณ์ได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ สภาพที่รู้อารมณ์ได้อย่างเดียวนี้ไปอาศัยจักขุวัตถุ
วัตถุ
หรือจักขุประสาท ที่เกิดจากกรรมนี้รู้รูปารมณ์ที่อยู่ภายนอก